นี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกจากบ้าน ออกทางไหน ในเมื่อขวางประตูขนาดนี้ ขยะค่ะ สวยไหม ปลูกบ้านด้วยความตั้งใจนะคะ ตั้งใจให้ลูกบ้านเดือดร้อน มหาศาล ไม่เคยออกมารับผิดชอบอะไรเลย สนุกไหมคะ ซื้อบ้านนะคะ แถมคลองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกจากบ้าน ออกทางไหน ในเมื่อขวางประตูขนาดนี้ ปลูกบ้านด้วยความตั้งใจนะคะ ตั้งใจให้ลูกบ้านเดือดร้อน มหาศาล ไม่เคยออกมารับผิดชอบอะไรเลย สนุกไหมคะ ซื้อบ้านนะคะ แถมคลองค่ะ คลองนะคะ ใครสนใจไหมคะ มีบ้าน มือสองดีๆ ใหม่ๆ กิ๊กๆพร้อมเฟอร์นิเจอร์จะปล่อยให้นะคะ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะ ให้ราคาแบบ ปิ๊งๆเลยอะค่ะ ราคาแบบที่ ไม่มีที่ไหนขายมาก่อนเลย เป็นไงคะ ซื้อบ้านแถมคลองนะคะทุกคน มันดี มีพี่รปภนะคะเขาก็ลังถ่ายรูปนะคะ เขาก็ลังถ่ายรูปทุกซอยเลยค่ะเขาทำตามหน้าที่เขาเขาถ่ายรูปส่งแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่งแล้วก็คือส่งแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ